ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ไปได้ปลาอินทรีมา ปลาอินทรีปลาอินทรีสดนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาผัด ขึ้นช่าย ขิง อ่ะ ใส่ใบกัญชาด้วย ก็ใส่น้ำเปล่าก่อน อ่าพอเดือดแล้วผมก็จะเอากระเทียมกับพริก ผมชอบทานเผ็ดเนาะก็โอเค ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็เฉพาะกระเทียมอย่างเดียว ผัดให้หอมสักครู่หนึ่ง อ่าพอหอมแล้วผมก็จะเอาเนื้อปลาอินทรีไปหั่นเป็นลูกเต๋าเนาะ อืมเอาไปผัดก่อน พอสุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับ แล้วก็ใส่ขิง เดี๋ยวขึ้นช่ายไว้ใส่ทีหลังครับ ทีนี้มันจะสุกง่ายหน่อย ก็ ใส่น้ำมันหอยก่อนเลย โอเค ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ ขึ้นช่าย แล้วก็ใบกัญชาเอาไปซอยนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรส แล้วก็ผัดให้สุก เหตุผลที่ใส่ใบกัญชาที่หลัง เพราะใบกัญชาเวลาโดนความร้อนเยอะๆ สารมันจะออกมาเยอะครับ เนาะเดี๋ยวบางคนมีอาการแพ้เนาะ ใส่น้อยๆครับพอประมาณผมใช้แค่ ใบเดียวเล็กๆ โอเคเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สได้เลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับปลาอินทรีย์ผัดขึ้นช่าย ใส่ใบกัญชาอย่าใส่เยอะนะครับ โอเคผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับมีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ